อะไรอะไรอะไร อะไร อะไร ว้าวว้าวอะไรว้าววู้ วู้ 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 สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม NEGI JUMP นะฮะ วันนี้เรากลับมากันในเกม slither dot io ครั้งที่แล้วพูดผิดเป็น .oi นะครับ ทุยนะฮะ โอเค วันนี้เรากลับมาใน Slither อีกครั้ง หลังจากที่ผม เอ่อ จะบอกว่าฝึกซ้อมแต่ไม่ได้ฝึกซ้อมหรอก <laughs> โอเค โอเค งั้นเราเข้าไปเริ่มต้นกันเลย ครั้งนี้เราจะต้อง ตัวยาวๆให้ได้ เราจะมาแบบ play safe ครับ ครั้งนี้เราจะไม่ละโมบโลภมาก เราจะค่อยๆเก็บ ทีละเน็กทีละน้อย ทีละเน็ก โอ้จะนิดกับเล็กผสมกัน นะฮะ เราจะค่อยๆเก็บหอมรอมริบ เหมือน เงิน เหมือนเงิน เออถ้ามันมีลายอเมริกาด้วย เหมือนเงินที่เราต้องค่อยๆเก็บนะครับ กว่าเราจะซื้อเกมได้หนึ่งเกม จะต้องค่อยๆเก็บว้า อืมไอ้นี่นี่ไอ้มีไอ้มีลูกตานี่มันเคย ฆ่าเราไม่รู้ว่าเหมือนกันหรือเปล่า เอาดิเอาดิเอาดิเฮ้ยเราบอกแล้วว่าเราจะค่อยๆเก็บเราไม่ใจร้อนโอเคโอเคเดี๋ยวหัวร้อนอีกเดี๋ยวหัวร้อนอีก ใจเย็นๆใจเย็นๆ ว้าวสีนี้สวย ว้าว ขอมั่งดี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  โหถ้าไอตัวเมื่อกี้มันชนเราขึ้นมาทำไง โอเค ค่อยๆเก็บไปทีละเน็ตทีละทีละเน็กอีกแล้วโอ้ ไปค่อยๆกินไปลูก เฮ้ยมันมีตัวเหมือนตัวมีปีกด้วยมีสัญลักษณ์อะไรด้วย เฮ้ยมันมีไอ้นี่ด้วยอะอะไรอะไรอะไร อะไรอะไร อะไรนายจะเล่นเราเหรอนายจะเล่นเราเหรอ นายไม่รู้จักเราซะแล้ว เราเนกิสองคุณแม่นะเว้ย ไม่เชื่อไปดูใน จี ที เอ ได้
ติดมุม ไปอุ้ย
เป้งเป้งเป้ง <laughs> เกี่ยวกันไหมเนี่ย <laughs> อ้าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง โอ้ แบ่งมั่งดีแบ่งมั่งดี ขอบ้างดีเออขอบ้างดีเออ ขอบ้างเออ ว้าวตัวเราเริ่มยาวแล้วว้า อันนี้มาอีกแล้ว <coughs> เฮ้ยเกมนี้จะมาแบบ play safe นะครับ เฮ้ยเฮ้ยฮัดเชยฮัดเชยฮัดเชยอยากรู้จังเลยว่าใครเอ่ยถึงฉัน โอเค ไปเรื่อยๆดึบๆไปเรื่อยๆลูก ไปไป เราจะต้องเป็น เจ้าแห่ง slither ให้ได้ slither ภาษาอังกฤษมันแปลว่าอะไรแปลว่าไส้เดือนปะไม่รู้ดิ ไม่แน่ใจนะครับอันนี้คือเดานะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยตัดหน้าไปดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยว้ายดีใจตัดหน้าคนเขาได้แล้วอี เนี่ยถ้าเราโอ้เม็ดเดียว เราไปที่เยอะๆกันดีกว่าเราขึ้นด้านบนกันดีกว่าฮะ ไปไป ไป น้อยจังเลย เม็ดเม็ดเนี่ยดูดิ น้อยมากฮะ โหมีตัวตาเดียวด้วย อยากเล่น Monster Rancher เลยอะ โอ้โหนี่มันก็ยาวไปไหน พิวดี้พิวดี้พิวดี้วนพิวดี้วน พิวดี้วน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 อ่ะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หลุดหัวร้อน โดยขวโดยการโดน ความอยากกินคนอื่นนะครับ ทำให้ ตัวเองต้องพ่ายแพ้ ไปด้วยความโง่เขลาของตัวเองไอ้ยอย่าเพิ่งดิใจเย็น อุ้ยมีอันใหญ่อันใหญ่อันใหญ่อุ้ย อือหืออะไรอะไรอะไร อะไร อะไร ว้าวว้าว ว้าวอะไรว้าววู้ วู้ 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 สุดยอดมาอีกแล้วครั้งนี้เราจะ คงร่างนี้ไว้ให้ได้นานที่สุดนะฮ่าฮ่าเกือบแล้วเกือบแล้ว เดี๋ยวไอ้นี่นี่มันจะต้องไอ้นี่เรา ตัวเล็กมดตัวน้อยตัวนิดมดมีฤทธิ์นะดู โอ้ย โอ้อะไรวะ แม่ง กำลังร้องเพลงมดตัวน้อยตัวนิดเลย ไอตัวยิ้มเนี่ยแหละทำเราตกใจเฮ้ยทำเราตกใจ ทำเราตกใจทำเราตกใจเราเก็บก่อนเร็วว้าวว้าวว้าว โอ้โห โอ้โห โอ้ โห อะไรไปดิไปดิ เฮ้ยเรายังกลับมาได้อยู่เฮ้ยเรายังกลับมาได้อยู่ ดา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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเฮ้ยโอ๊ย What the fuck มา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  เอาใหม่เอาใหม่เราต้อง นะโมนะโมพุทนะโมพุทธายะ ท่องพุทโธไว้ในจิต <coughs> มา เราจะต้อง อ้าวทำไมไม่มีเลย เราจะต้องมุ่งหน้าไปด้วยความสงบนิ่ง จะต้องให้กิเลส จะไม่ต้องเอ้ยจะต้อง จะต้องไม่ให้กิเลสอันไหนมาครอบงำเราได้ เราจะต้องเดินทางสายกลางไม่ยุ่งเกี่ยวกับใคร กินเท่าที่เรามี เท่าที่มันมีให้เรากิน กินเพื่ออยู่ไม่ใช่อยู่เพื่อกิน อ๋อเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ <coughs> จะต้องค่อยๆกินกินเล็กกินน้อยกินเท่าที่เรากินได้ โอ้กินเท่าที่เรากินได้ โอ้ โอ้โหว้าว้าว้า อีกตาแล้วกันพอละตานี้ สมาธิเริ่มไม่อยู่กับเนื้อกับตัว เราจะมุ่งหน้าเข้าสู่ใจกลางแกนไลน์ โอ้โห มาถึงก็เจอเจ้าสมุทรกันเลยทีเดียว โอ้โห อ้าวเจ้าสมุทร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 เราต้องเดินทางสายกลาง เราต้องเดินทางสายกลาง โอเคครับ ไว้เจอกับผม Negi Jump กับ slither dot io ได้ใหม่ในครั้งหน้านะครับ ชื่นชอบยังไง เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมนะครับ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ วัยรุ่น
หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปวิดีโอของผม กดติดตามกันได้ที่ปุ่ม subscribe ด้านล่างเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์และแชร์ให้ด้วยนะครับ If you like my videos, click subscribe below and don't forget like and share.